เรียงแถวเรียงแถวเตรียม ร้อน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 เดี๋ยวนะ ร้อนอ่ะร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
คนเยอะไปครับ พร้อมครับถ้าพร้อม 3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม่เสียบ มันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม่เสียบ มันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
โอเค
ปรบมือ แล้วแต่ครูอบไว้
ครูคะเหลือคนนี้จริงๆแล้วเราต้องทำโทษเขาคนเดียวแต่เขามีตัวช่วย นะคะ ในสิ่งที่เราต้องช่วยแก้ต่างนะครูเล็กแก้ต่างให้แล้วนะว่าเขาตื่นเช้าแล้วก็เตรียมมาประชุมแต่คนที่จะตัดสินให้กับ ครูอบว่าจะได้ไปต่อ หรือจะหยุดแค่นี้นะคะคือท่านผอ.นะคะขอเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ ตัดสินเลยนะคะท่านผอ.
ก็จากที่ <laughs> คณะดำเนินงานเนาะได้สรุปงานเมื่อวานนี้นะคะซึ่งคุณครูสุริยันก็ได้แจ้งแล้วนะคะว่าก็มีครูอบแต่ว่าครูอบก็แก้ต่างแล้วล่ะว่าที่เมื่อวานหายไปเนี่ยคือไปดูแลนะคะฝ่ายฉุกเฉินพิเศษก็โอเคนะคะแล้วก็วันนี้ นะคะก็ได้ร่วมกับคณะเนาะสร้างความสนุกสนานให้กับเราตั้งแต่เช้านะคะก็ทุกคนอภัยให้ไหมคะ อภัยเนาะนะคะ ก็ในโอกาสนี้นะคะในโอกาสนี้ ก็ถือโอกาส Happy Birthday ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ขอให้คุณครูอบนะคะคุณครูปฏิพันธ์หลุยบางวันเอาใช่หลุยบางวัน หลุยบางวันของเรานะคะให้มีความสุขตลอดไปนะคะแล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
Birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะ